มันมืดแล้ว ไป เดี๋ยวไปส่ง พี่ชิ มา ขึ้นมาเร็วๆ หนูจะไปเที่ยวไหนลูก มันค่ำมืดดึกดื่นขนาดนี้ หนูจะไปไหน ไป เดี๋ยวแม่ไปส่ง ขึ้นรถเร็วๆ มาเร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ จะรีบไปหายายโบน ขึ้นมา เออ ขึ้นมาเร็วๆ ไป ไปลูก ไป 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 เออ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆ มา ขึ้นมาเร็วๆ จะรีบไปลูก มา ขึ้นมา ขึ้นมา เอา ไม่ขึ้นรถ หนูจะไปไหน อ๋อ หนูจะกลับบ้านเอง ไปแม่ พี่ชิ มาขึ้นเร็วๆ หนูจะกลับบ้านเองเหรอลูก ไป เดี๋ยวเดินไปส่ง ไป ไป หนูไม่ขึ้นรถใช่ไหม หืม มา ตามมาเร็วๆ มาดูมา มาชิมา เร็วๆ ชิ มาเร็วๆ ไป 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 ไปเข้าบ้าน ตามมา ตามมา มา ตามมา ไป เดี๋ยวแม่ไปส่ง ไม่ยอมนั่งรถวันนี้ พี่ชิอยากเดิน ไปเร็วๆ ตามมา เร็วๆ ชิเอ้ย มา มันมืดแล้ว ไป เดี๋ยวไปส่ง เนี่ย ไปเร็วๆ ไปเข้าบ้าน โอ้ ทำไมมันชอบหนีเที่ยวไอ้นี่นี่ วันนี้หนูไม่อยากนั่งรถ หนูจะเดินกลับบ้านครับ ไปเร็วๆ เอา แวะนั่นแวะนี่ เอา ไปเข้าบ้านไป เร็วๆ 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 ชิเอ้ย มา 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 พี่ชิมา มาเร็วๆ น่ะ พี่สองมารับหนูละ ไป ไปเข้าบ้านไป ไอ้สองตัวมันหนีเที่ยว วันนี้ชิมันไม่ยอมนั่งรถ ดูมันเห็นจิ้งจก ไอ้ชิมันเห็นจิ้งจก หนูเอาไม่ได้ มันสูงเกิน หนูอยากได้จิ้งจกอะลูก หืม พี่ชิ หืม จิ้งจกอยู่ไหน ไปละ ไปหายายก่อน พี่สองอยู่บ้านนะครับ นี่ พี่สองด้วย บ๊ายบายครับ